สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผมจะหยิบยกเกมมาฟุตบอลรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย คู่ระหว่างอาร์เจนตินากับโปแลนด์มาวิเคราะห์วิจารณ์กันในเกมวันนี้นะครับ อาร์เจนตินามีอยู่ สาม คะแนนนะครับ วันนี้ถ้าชนะได้แล้วก็ยิงประตู ไม่น้อยกว่าซาอุดิอาระเบีย ถ้าซาอุชนะนะครับ ไม่น้อยกว่าซาอุดิอาระเบีย สอง ประตูเนี่ยยังไงพวกเขาก็การันตีแชมป์กลุ่มแน่ๆนะครับขณะที่โปแลนด์เองเสมอก็เพียงพอต่อการเข้ารอบต่อไปนะครับ ชนะก็การันตีแชมป์กลุ่มไปเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ครับสภาพทีมของอาร์เจนตินาก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนทีมจากเกมนัดก่อนนะครับคริสเตียโรเมโรสภาพร่างกายกลับมาสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็ทีมก็อาจจะต้องการผู้เล่นที่ถนัดลูกกลางอากาศมากหน่อย ก็อาจจะต้องมาเล่นร่วมกับนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับผู้เล่นอย่างลินโซโดมาติเนสแม้ว่าจะทำไม่ดีในเกมนัดล่าสุด ก็จะต้องหลุดไปพักบ้างนะครับ ตรงกลาง นักเตะอย่างอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์จะได้ยืนคู่กับเรดิโกโดปอต่อไป แล้วก็มีเอนโซเฟอร์นันเดสเป็นตัวตัดเกมนะครับ ยืนหน้าแผงเกมรับสามประสานในเกมรุกไม่เปลี่ยนครับเมสซี่ดีมาเรีย แล้วก็รวมไปถึงนะเลาตาโรมาติเนส เจอกับโปแลนด์ที่ก็มีทีมที่ค่อนข้างที่จะปรับได้หลากหลายนะครับ แต่ว่านัดที่แล้วอาคาดิอุสมิลิกมาเล่นร่วมกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็สามารถสนับสนุนเลวันดอฟสกี้ให้เล่นเกมรุกได้ดีไม่น้อยอันนั้นเชื่อว่าคู่นี้จะได้เล่นร่วมกันต่อไปนะครับ ตรงกลางก็มีอย่างคีโชเวียกเป็นหัวใจสำคัญ ขณะที่ปีเอโตซิลินสกี้ก็จะยืนเป็น playmaker อยู่หลังนะผู้เล่นอย่างมิลิกส์แล้วก็รวมไปถึงเลวันดอฟสกี้แนวรับก็มีอย่างแมตตี้แคชนะครับที่ก็ถือว่าเล่นได้โดดเด่นเลยทีเดียว ในตำแหน่งแบ็คขวาส่วนประตูก็ยังเป็นเชสนี่เหมือนเดิมนะครับ ดูเกมของอาร์เจนตินาใน สอง นัดแรกผลการแข่งขันที่มีแค่ สาม คะแนนก็ต้องยอมรับตรงๆว่า ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาศัยเขาเรียกว่าความมหัศจรรย์ของเมสซี่ในการเอาตัวรอดเก็บ สาม คะแนนมาได้ ถ้าดูจากสถิตินะครับอังเคิลดิมาเรียเป็นผู้เล่นที่เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งเยอะที่สุดละในฟุตบอลโลกคราวนี้คือ เจ็ด ครั้งหลังจากผ่านไป สอง เกมแรก แต่ฟอร์มจริงๆเนี่ยถ้านับถึงความพยายามในการจะเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้เนี่ยดิมาเรียทำแบบโอ้โหผิดพลาดเยอะมากนะครับ ก็ต้องรอดูว่าผู้เล่นอย่างดิมาเรียจะสามารถยกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาได้ไหม เพราะนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยในการเล่นเกมรุกของอาร์เจนตินานะครับ อีกคนหนึ่งก็คือโรดริโกเดอปอลกับบอลทะลุช่องบอลจ่ายของเขาเนี่ยยังไม่ค่อยมีพิษสงเท่าไหร่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ดูจะทำให้ดีในเกมนัดที่แล้ว ก็น่าจะมาแบ่งเบาภาระตรงนั้นนะครับ ซึ่งถ้าคนอื่นเล่นได้เมสซี่เองก็จะมีพื้นที่ในการทำอะไรมากขึ้นนะครับ เจอกับโปแลนด์ที่ก็ต้องยอมรับแหละครับในเกมนัดที่แล้วเนี่ยโอ้โหอาศัยความเขี้ยวผ่านซาอุดิอาระเบียมาได้ในเกมที่แบบโดนซาอุดิอาระเบียเนี่ยบุกเข้าใส่แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสได้หลายต่อหลายครั้ง แต่ก็มีโดยเฉพาะเชสนี่ที่เป็นประตูเซฟจุดโทษได้อะไรแบบนั้นนะครับนั้นมาเจอกับอาร์เจนตินาผมมองว่าโปแลนด์เองก็ดูต้านลำบากนะครับ ยิ่งฟุตบอลที่มองว่าเสมอและจะเข้ารอบเนี่ยบางครั้งบางทีก็อาจจะ เล่นแบบภาวะพะวงอ่ะคือเจอทีมอย่างอาร์เจนตินาคงรับไว้ก่อนแหละถูกไหมคือก็ต้องมายืนรับไว้แน่ๆแหละแล้วก็ดู อาร์เจนตินาอย่างที่บอกไปครับค่อยๆอาจจะไม่ดีมากแต่ว่าฟุตบอลที่ กำลังจะยกระดับเกมขึ้นมาแบบนี้น่ากลัวนั้นผมมองว่าวันนี้อาร์เจนตินามีทีเด็ดพอนะครับที่จะเอาชนะโปแลนด์ได้มากกว่าหนึ่งประตูด้วยนะครับส่วนคู่อื่นครับที่อยากจะให้ติดตามในวันนี้นะครับคู่แรก สี่ทุ่มถ้าลงสนามแข่งขันกันสองคู่เนี่ยก็ฝากไว้กับทีมอย่างเดนมาร์กรวมไปถึงฝรั่งเศสนะครับส่วนคู่ดึกก็อาร์เจนตินาอีกทีมหนึ่งฝากไว้กับซาอุดิอาระเบียอย่าลืมฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ทาง YouTube ทาง TikTok ด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ